ที่ตลาดเกษตรกรจังหวัดฉะเชิงเทราหน้าสนามกีฬาเทศบาลเมือง อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรามีผู้บริโภคมาเลือกซื้อสินค้าเกษตร โดยเกษตรกรผู้ผลิตเป็นผู้จำหน่ายส่งถึงมือผู้บริโภคโดยตรง ตลาดเกษตรกรจังหวัดฉะเชิงเทรายึดหลักจำหน่ายผลผลิตและผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรที่มีคุณภาพ ปลอดภัย ได้รับการรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตรปลอดภัย GAP เกษตรอินทรีย์ PGS OTOP มาตรฐานการปรุงอาหารที่ดี ADVERTISEMENT ซึ่งสินค้าภายในตลาดได้แก่ข้าวสาร ผัก ผลไม้ ไข่ไก่ สินค้าเกษตรแปรรูป อาหารแปรรูป ผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์ พันไม้ จำหน่ายโดยเกษตรกรผู้ผลิต นำสินค้ามาจำหน่ายให้กับผู้บริโภคโดยตรง และมีการส่งเสริมช่องทางการตลาดสินค้าเกษตร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ยกระดับสินค้าเกษตร ผลิตภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์ และสร้างอัตลักษณ์ตลาดเกษตรกร ถ่ายทอดความรู้การผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัย และสนับสนุนการพัฒนาตลาดเกษตรกร ให้การพัฒนาสมาชิกตลาดเกษตรกร และสร้างอัตลักษณ์ของตลาดเกษตรกร โดยมีสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทราตรวจประเมินรับรองมาตรฐาน ตลาดนัดน่าซื้อ ให้กับตลาดเกษตรกรจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นการยกระดับพัฒนาให้ตลาดเกษตรกร มีมาตรฐานตามหลักสุขาภิบาลอาหาร และสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมของกระทรวงสาธารณสุข สร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้บริโภค ได้มีความมั่นใจในคุณภาพและความปลอดภัยของสินค้าภายในตลาดเกษตรกรจังหวัดฉะเชิงเทราต่อไป
ครับตลาดเกษตรกรของเรานะครับ เปิดทุกวัน อังคารวันศุกร์และวันอาทิตย์นะครับ แล้วก็ตลาดของเรานะครับจะเป็นตลาด เกี่ยวกับเกษตรสินค้าเกษตรกร นะครับ ในจังหวัดฉะเชิงเทราเกษตรกรเนี่ยเราเน้นนะครับ สินค้าที่ปลอดภัยนะครับ ตามผู้บริโภคนั้นสามารถ เชื่อใจได้นะครับ โดยเรามีใบรับรอง GAP เพื่อความมั่นใจของลูกค้านะครับ ที่จะมา จับจ่ายใช้สอยสินค้าของตลาดเกษตรกรนะครับ ตลาดเกษตรกรเราจะเน้นเรื่องความปลอดภัยนะครับ เราปลูกเองขายเองจำหน่ายเองนะครับ กินเองนะครับ โดย เรื่องสารเคมีนั้นเราจะไม่ใช้นะครับ เราจะใช้พวกสารอินทรีย์ นะครับ แล้วก็ตลาดเกษตรกรของเรานะครับ ก็จะ เน้นเรื่องตลาดน่าซื้อนะครับ เมื่อวันที่ 22 สิงหาที่ผ่านมานะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับท่านให้เกียรติเดินทางมามอบ ใบประกาศตลาดน่าซื้อของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ อันนี้ก็คือเป็นการการันตีได้ว่าตลาดเกษตรกรของเรานั้น น่าเชื่อถือมีความปลอดภัย ตลาดของเรานะครับ จะเปิดทุกตั้งแต่ 5:30 น.ไปจนถึง ประมาณ 10 โมงของวันอังคาร วันศุกร์ และวันอาทิตย์นะครับ 3 วันนี้นะครับ ถ้าท่านใด รับชมคลิปนี้แล้วนะครับ สนใจ นะครับ ก็ขอเรียนเชิญได้ทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ